เฉลยแล้วสัมพันธ์อั้ม-ไฮโซนิน ใช่ว่าที่แฟนเศรษฐีคนที่ 11 ไหม โดนแซวไม่หยุดเลยหลังจากที่อั้มพัชราภาไชยเชื้อ มีภาพคู่กับไฮโซนินชนิน ไฮโซหนุ่มนักธุรกิจและเจ้าของกิจการโรงแรมดัง ในมื้ออาหารสุดหรูกับแก๊งเพื่อนๆของนางเอกสาว ซึ่งชาวเน็ตก็แห่แซวกันยกใหญ่ว่าทั้งคู่ดูน่ารักมากๆจนหลายคนก็ขอเชียร์และแอบลุ้น ดูเคมีเข้ากันมาก โดยชาวเน็ตบางส่วนก็บอกว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน งานนี้หลายคนก็อยากรู้จักหนุ่มคนนี้ว่าเป็นใครกันนะ นินชนิน เตรัตนชัย เป็นลูกของนายกิติพงษ์เจ้าของบริษัทธีรชัยไพศาลเอนจิเนียริ่งจำกัด บริษัทนำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้ารายใหญ่ เป็นลูกคนที่ 3 จากพี่น้อง 4 คน จบการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียล และมาต่อที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และได้บินไปเรียนปริญญาโทที่สหรัฐอเมริกา และไปต่อที่ไต้หวันเพื่อเรียนภาษาจีน ก่อนมารับช่วงต่อของธุรกิจครอบครัว ซึ่งก็คือบริษัทธีรชัยไพศาลเอนจิเนียริ่งจำกัด และโรงแรม 5 ดาวยูพัทยานั่นเอง เฉลยความสัมพันธ์อั้ม-ไฮโซนินหลังดินเนอร์มื้อหรูชาวเน็ตแซวสนั่น ล่าสุดแฟนเพจ Facebook อั้มพัชราภาไชยเชื้อ ได้ออกมาเฉลยสถานะของทั้งสองคน มีคนถามเข้ามาเยอะว่าหนุ่มข้างกายพี่อ้ำนั้นเป็นใคร เป็นหนุ่มในกลุ่มเฉยๆนะ คุณนินชนิน เตรัตนชัยนักธุรกิจหนุ่มทายาทพันล้าน ผู้นำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าในอุตสาหกรรม และเป็นเจ้าของโรงแรมดังในพัทยา ทำแฟนคลับฝันสลายไปตามๆกันเลยค่ะ อีกทั้งวาเลนไทน์ที่ผ่านมาแม้จะโสดแต่ก็ไม่เหงานะคะสำหรับซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภาไชยเชื้อ เพราะมีเพื่อนๆในวงการและนอกวงการ รวมไปถึงเหล่าบรรดาแฟนคลับหอบดอกไม้ไปมอบให้เจ้าตัวถึงมือ แต่ล่าสุดทำเอาสาวอ้ำถึงกับเกิดอาการอึ้งของจริง เมื่องานนี้เพื่อนรักอย่างชายอานันทวีป ได้ทำเซอร์ไพรส์เพื่อนโดยการให้หนุ่มเกาหลีหอบดอกกุหลาบแดงช่อโตไปมอบให้สาวอ้ำถึงกองถ่าย โดยโพสต์ภาพพร้อมคลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่า เมื่อเพื่อนโสดจุดๆๆภารกิจ อ้ำอึ้งก็เกิด ตลกดีไปดูหน้าอ้ำตอนอึ้งเป็นยังไง แต่นางอ่านเกมออกเร็วไปหน่อย แต่ก็ตลกดี ขำขันประจำวันเนอะ ช่วยกันนัด จัด และเวลาช่วงพักระหว่างซีน ซ่อนแอบกันสุด ส่วนประเด็นของอั้มไฮโซโพกอดีตแฟนเก่านั้น ไม่สวยแต่เปล่าทะเลาะ สาเหตุ เลิกไร้มือที่ 3 ไม่มีเรื่องผู้หญิง